เพราะว่าสายตานั้นไม่อาจบอกรสชาติได้นะครับ ผมต๋อมรถบ้านพลอยขวัญครับ อยู่กับรถเข้ามาอีกหนึ่งคันฮะ เป็นเจ้า Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด ตัว MID ตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะ ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลเท่านั้น ตอนณเวลาออกห้างราคาสูงถึง หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะหา Toyota C-HR อยู่นะครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่พลาดเลย เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆดิบๆ รีวิวกันแบบเดิมๆดิบๆเลยนะฮะ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ผมจะฝากเรื่องของโปรโมชั่นไว้นิดนึงนะครับ ก่อนปีใหม่นี้นะครับ โปรโมชั่นเรามี warranty ซ่อมศูนย์นะครับ ติดรถให้ไป สี่ ปี แล้วก็มีบริการรถฉุกเฉินให้อีก สี่ ปีนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ไม่ว่าจะยางแตกนะครับ น้ำมันหมดนะ มีบริการฉุกเฉินให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่ไปรับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปอีกนะครับ ไปชมกันครับ Toyota C-HR ตัวนี้เป็นตัว MID เป็นรถอเนกประสงค์แบบ crossover ที่รับความนิยมในตลาดเหมาะกับการใช้งานในเมือง และประหยัดน้ำมัน นี่คือความน่าใช้ของรุ่นนี้ในรายละเอียดหลักๆนะครับ เราไปชมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ดีไซน์การโดดเด่นภายนอกมีการออกแบบที่ทันสมัยสะดุดตาด้วยเส้นสายเฉียบคมและรูปลักษณ์ที่ดูสปอร์ต เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันนะเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า ระบบกำลัง ซี วี ที สนองได้ดีและช่วยประหยัดน้ำมัน ความปลอดภัยมาพร้อมระบบความปลอดภัยเช่น ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ถุงลมนิรภัยมีมาให้ถึง เจ็ด จุด และระบบช่วยออกตัวด้านทางลาดชันด้วย การเกาะถนนนะ ระบบการสั่นสะเทือนแบบอิสระด้านหลังเป็น Double Wishbone ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและการทรงตัวที่ดีเยี่ยมเลยนะฮะ ภายในห้องโดยสารสวยงามมีดีไซน์ภายในทันสมัย มีวัสดุคุณภาพดี พร้อมจอสัมผัสและฟังก์ชันที่ใช้งานง่าย ราคาไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับคุณสมบัติและฟังก์ชันที่ได้รับนะครับ ความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้เลย เบาะหลังมีการดีไซน์ที่ดีนะครับ ปรับได้ สอง ระดับนะครับ แบบ สี่สิบ หกสิบ นะ เนื่องจากหลังคาที่อาจจะมีทางลาดต่ำนิดนึงนะครับ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด MID เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ crossover ที่มีดีไซน์สวย ประหยัดน้ำมัน ขับง่าย เหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นหลัก และให้ความปลอดภัยที่ดีในราคาที่คุ้มค่า ก็มาถึงในส่วนของเรื่องของ body นะครับ เช่นเดิมครับ รถทุกคันผมก็จะแกะเรื่อง body ให้ดูนะครับว่ารถเข้ามานะครับ มีสภาพเป็นแบบไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะเรามาดูนะครับว่าเจ้า C-HR คันใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนี้ยเป็นยังไงบ้างสภาพนี่นะครับมาดูที่ฝากระโปรงก่อนเลย เริ่มแรกนะครับ นี่ตัวซีลยังอยู่เห็นไหมฮะซีลฝากระโปรงอยู่ฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่มีป้ายมอกสติกเกอร์นะครับลอนยังคมมีเม็ดอาร์คตัดแบบนี้นะครับ คมๆแบบนี้นี่ไล่มานี่ฉนวนกันความร้อนยังอยู่นะครับ ตัวหมุด mark ต่างๆยังอยู่นะครับ ของเดิมเลยยังไม่เคยแกะนะ ไล่มานะครับท่านผู้ชมเห็นไหมหัวน็อตนี่นะครับนี่หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับ ดูหัวบนแล้วก็มาดูหัวล่างนะเห็นไหมครับหัวน็อตบนหัวน็อตด้านล่างไล่มากระจังหน้าตัดด้วยสีแบบ piano black นะ มาไล่มาที่คันหน้าครับคันหน้าด้านบนนะครับตัวนี้ยังมีพลาสติกหุ้มมาอยู่เพราะฉะนั้นคือเราจะต้องดูด้านในนะครับนี่เห็นไหมคันหน้านี่เดิมๆเลยนะเห็นไหม สีดำๆด้านๆแบบนี้เลยนะครับส่วนฝาสูบนะครับนี่ผมแกะให้ดูแบบนี้เลยนะเห็นไหมนะครับฝาสูบเดิมๆนะครับห้องเครื่องแห้งๆนะครับฝุ่นเกาะบ้างเรื่องปกตินะครับรถเขาใช้งานมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เครื่องยนต์ดูโอนะครับ วี วี ที ไอ นะครับ เกียร์เจ็ด speed แล้วนะฮะไล่มานะครับที่ซุ้มโช้คนะครับเห็นไหมท่านผู้ชม เม็ดอาร์คนะครับตัวสปอตนี่เรียงกันสวยงามนะครับของเดิมแบบนี้เลยนะครับฝากระโปรงนะครับไม่เคยแกะข้างก็ยังไม่เคยแกะนะเห็นไหม ขอบในนะครับไล่มา สวยงาม นะ ถ้าบอกว่าฝากระโปรงหน้านี่เดิมนะนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้แล้วนะครับด้านหน้าคือสี่จุดนะครับมีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้แผลสดมีอยู่นะครับให้เห็นเลยนะครับก็คือจุดนี้ เห็นไหมครับ นะเรายังไม่ได้เก็บงานนะครับ มาต่อกันนะครับที่แก้มหน้า นะครับท่านผู้ชมเห็นช่องไฟนี้ไหมครับนะช่องไฟนี้คือเดิมๆคือรถไม่มีแกะออกมา แม็กขอบสิบเจ็ดนะครับยางเนี่ยได้ปีสองพันยี่สิบสามมาเลยนะครับผมยางใหม่กิ๊บๆใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะฮะโคมไฟของไฟเลี้ยวนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย นะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับยังอยู่นะ body เดิมแน่นอนนะครับ คือ ถ้าดูผมรีวิวอ่ะก็คือประมาณว่า ท่านได้เห็นเลยชัดๆเลยว่าอ่าโอเครถคันนี้สภาพเป็นอย่างไรนะฮะ ชนมาหรือเปล่านะครับมีอุบัติเหตุมาไหมมีเกะมีแกะมีทำสีมาไหม ถ้ารถคันไหนที่ไม่ผ่านนะครับผมจะไม่เอามารีวิวถามว่ารถมีเก็บสีมีบ้างไหมมีครับท่านผู้ชมอดไม่ได้นะส่วนใหญ่ที่ผมมารีวิวเป็นรถบ้านแต่ถามว่ามีรถบริษัทบ้างไหมก็มีครับอดไม่ได้ นะฮะเพราะว่าเราเป็นรูปแบบบริษัทเรามีรถให้เลือกกว่าสามร้อยคันนะครับก็จะมีปะปนกันไปแต่ส่วนใหญ่ที่เอามารีวิวนะรถต้องได้มาตรฐานไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะฮะตัวนี้สปอยเลอร์หลังมีมาให้นะครับเสาอากาศเป็นแบบ shark fin นะครับหรือเสาครีบฉลามด้านล่างครับเซ็นเซอร์หลังก็มีมาให้ทั้งหมดสี่จุดแล้วเช่นกันนะครับพร้อมกับกล้องถอยนะฮะฝากระโปรงเปิดแบบ manual นะครับไม่ได้เป็นฝากระโปรงไฟฟ้าเพราะไม่ได้หนักขนาดนั้น นะอ่านะครับมาดูในส่วน body ด้านหลังครับนี่ ดูหัวมุมทั้งสองข้างนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม อ่า นะฮะ นี่ เห็นไหม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุมาก่อนนะครับเม็ดอาร์คสปอตยังอยู่ ภายในด้านหลังกว้างขวางและดูเรียบร้อยครับ นะ เห็นปะ อืม ดูเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ต่างๆวัสดุใช้งานอยู่ครบนะครับไม่เคยเอาไปใช้งานเลยเห็นไหมครับ เดิมๆรูกลมนะครับสปอตทุกอย่างอยู่ครบหมดไม่มีเคาะไม่มีคำนะฮะ เราก็มาดูเบาะด้านหลังเห็นไหมครับเป็นเบาะหนังหน้าสัมผัสเป็นรูนะครับด้านข้างเป็นหนังเรียบธรรมดาแต่ให้ดูตรงที่ว่าหนังยังตึงๆฟองน้ำไม่เละนะฮะนะครับส่วนตัวนี้น่าจะเป็น ปรับแบบเมนนวลนะครับแต่จะมีส่วนหนึ่งก็คือตัว lumbar support นะครับก็คือเป็นตัวดันหลังนะฮะเวลาที่เรานั่งนานๆออกต่างจังหวัดไกลๆนะครับก็ปรับตัวนี้ได้นะครับมันก็จะดันหลัง นะ นี่นะครับท่านผู้ชมดูนะรถใช้งานมาเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลคอนโซลด้านกลางนะครับก็จะเป็นสีดำตัดสีน้ำตาลแบบ espresso brown นะแล้วก็ตัดด้วยสีแบบ piano black พวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction ครบครันนะครับในการใช้งานนะตัว Cruise Control มีมาให้ปุ่ม Start Stop นะครับหรือ Push Start มีมาให้ครับคอนโซลกลางครับแบบนี้เลยนะครับดูสภาพเรียบร้อยภายในเรียบร้อยนะรถน่าจะไม่ไม่ค่อยมีเด็กนั่งนะครับเรื่องของสมรรถนะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไป test drive กันนะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับรถคันนี้นะ body เดิมแน่นอนผมการันตี confirm ครับว่ารถไม่เคยแกะออกมาทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับแต่อาจจะต้องทำสี ก็คงจะเป็นกันชนหน้าที่เราจะแกะไปทำเท่านั้นเองฮะเดี๋ยวเราไปชมครับว่าช่วงล่างเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า C-HR คันนี้นะครับ นะโอเคก็มาอยู่ส่วนของความสำคัญขั้นตอนหนึ่งก็คือการ test drive นะพอออกมาสว่างๆได้ไหมครับว่าท่านผู้ชมจะเห็นไหมว่าภายในนี้แบบนี่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้ขัดหน้า คือถ้าดูสภาพดิบๆทุนเดิมน่ะอย่างแรกทุนเดิมก่อนนะครับทุนเดิมก็คือต้องไม่แตกไม่ลายนะครับไม่ถลอก อ่าเวลาที่ขัดแล้วบิ้วแล้วเนี่ยมันจะขึ้น แต่ถ้ารถที่มันถลอกหรือเป็นรอยเป็นขูดเป็นรอยขูดรอยขีดมาเนี่ย ให้บิ้วยังไงมันก็ไม่ขึ้นภายในเป็นสิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะนะที่บ่งบอกหน้าตาหรือ บ่งบอกเรื่องของการใช้งานของเจ้าของเก่าได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ที่ผมมารีวิวสภาพดิบๆเนี่ยคือรถใช้งานแบบต่อเนื่องครับตัวนี้มีโหมด Eco Mode ด้วยนะ โหมด Eco Mode ก็คือโหมดปกติแล้วก็โหมดประหยัดน้ำมันนะฮะการลื่นการถลายมีมาให้นะครับ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้แล้วถือว่า option นะครับมีมาให้พอสมควร ที่เรามารีวิว ไม่ใช่เรื่องของความเร็วผมจะลองว่าช่วงล่างเป็นยังไงบ้างนะครับต้องเก็บรายละเอียดอะไรให้ก่อนหรือเปล่านะเพราะถ้าเกิดว่า รถตีว่าใช้งานมาประมาณห้าปีหกปี ช่วงล่างอาจจะมีบ้างหรือเปล่าแต่ต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยนะครับคุ้มอยู่ตรงไหนรู้ไหมฮะความคุ้มก็คือหนึ่งนะครับรถเขาเปลี่ยนยางมาให้แล้ว สองเลยรถว่าวิ่งมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลแล้วหมายความว่า รถคันนี้นะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยนะครับเช็คระยะแสนโลมาแล้วเรียบร้อย มุมมองสำหรับรถ วิ่ง เก้าหมื่น โลกับรถวิ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลผมเลือกซื้อรถวิ่งที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะ เพราะว่ารถวิ่ง เก้าหมื่น โลผมวิ่งไปอีกประมาณหมื่นกิโลผมต้องเช็คระยะแสนโลแล้วแต่ถ้ารถที่วิ่งมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลไปแล้วนะครับ อันนี้ความคุ้มค่าคือเจ้าของเก่าเนี่ยเช็คระยะแสนโลมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมแค่ถ่ายของเหลวตามระยะต่อจากเขาก็เท่านั้นเองนะ ด้านบนที่ผมต้องขึ้นมาเพราะว่าบนสะพานจะมีลมถ้ารถเสียงลมเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แปลกนะครับ อย่างเล็กๆน้อยๆสุดเลยก็จะเรื่องของ ยาขอบยางครับขอบยางประตูอะไรต่างๆเนี่ยคือมันมีอาจจะมีหมดอายุนะครับเสื่อมสภาพ แบบนึงก็คือรถชนมานะครับทำให้เสียงลมเนี่ยสามารถเข้าห้องโดยสารได้อันนี้อันที่สองนี่คือน่ากลัวแต่อันแรกอะถามว่าไม่น่ากลัวมากก็แค่เปลี่ยนอะไหล่ก็จบนะฮะ รถมือสองนะผมบอกได้เลยมันถูกครับแต่ต้องเลือกเป็นต้องดูเป็นถ้าเราเลือกเป็นดูเป็นเราจะได้ในราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากนะฮะ ก็เรื่องของสมรรถนะนะครับผมสรุปแบบนี้นะในเรื่องของเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตัวนี้เนี่ยอัตรากินน้ำมันก็อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลต่อลิตรนะครับเป็น ตัวสี่สูบแถวเรียงนะฮะขับหน้าช่วงล่างดีสมรรถนะดีนะครับไม่มีเสียงช่วงล่างเลยนะครับยางก็ปีใหม่ปีสองพันยี่สิบสามแล้วเอาไปง่ายๆครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยพร้อมใช้งานได้เลย นะครับท่านใดที่สนใจนะครับเราอยู่ตรงนี้ครับตัดใหม่พานนกพุทธมณฑลเข้ามาจากทางฝั่งกาญจนาภิเษกนะครับเลี้ยวซ้ายมาที่จะมุ่งหน้าไปศรีราชเนี่ย ประมาณนะครับสามร้อยเมตรก็จะเจอตลาดชีต้าสีส้มนะครับแล้วก็จะเจอเต็นท์เราเลยครับรถบ้านพลอยขวัญเห็นไหมครับอยู่ด้านขวามือเต็นท์แรกเลยนะฮะ อืม ก็จบการ test drive นะครับในการรีวิวรถนะฮะแล้วก็ในเรื่องของ ออปชั่นกันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆนะครับที่ท้ายคลิปกันก็เป็นไงกันบ้างครับกับเจ้า Toyota C-HR คันนี้นะฮะที่ผมรีวิวไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ body นะครับสเปครถความน่าใช้ความคุ้มค่านะฮะแล้วก็สมรรถนะของมันณเวลานี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับและที่สำคัญโปรแบบจุกๆกันไปเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น warranty ซ่อมศูนย์นะครับรับประกันเปลี่ยนอะไหล่สองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการนะฮะให้สูงสุดถึงสี่ปีและก็แถมไปด้วยรถฉุกเฉินให้อีกสี่ปีด้วยนะครับท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าต้องรีบมาก่อนปีใหม่นี้เท่านั้นนะครับนะฮะ ก่อนจะจากกันไปครับฝากช่องติดตามครับสนใจโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 ครับหรือสามารถชมตัวจริงได้ที่รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รถยนต์ผู้รถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นอยู่ถนนตัดใหม่พานนกพุทธมณฑลสายสี่นะครับเข้ามาจากกาญจนานะฮะสามร้อยเมตรจะเจอเราเลยครับตลาดชีต้าเสือสีส้มนะครับและที่สำคัญคืออยู่เข้ามาปุ๊บขวามือเต็นท์แรกเลยครับผมแล้วเจอกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ